เมื่อจินตนามีโทรศัพท์ถือเป็นของตัวเอง เธอมักจะโทรหาแก่นทุกวันก่อนที่เธอจะนอน จนเรื่องราวผ่านไปหลายเดือน จนจินตนาเริ่มที่จะลืมเหตุการณ์ที่เลวร้ายได้แล้ว และที่ผ่านมาทุกวันแก่นก็ไปหาจินตนาทุกเช้า ด้วยความอนุเคราะห์จากตาสมานให้ยืมรถมอเตอร์ไซค์ขับไปหาจินตนา วันนี้ก็เช่นเคย แก่นออกจากบ้านแต่เช้ามืด มุ่งหน้าไปที่หอพักหญิง ระหว่างทางมีวัยรุ่นสองคนและตาสมยืนขวางทางเอาไว้ แก่นจอดรถก่อนที่ถึงตัวคนกลุ่มนั้น ไอ้แก่นเอ็กเอาจินไปซ่อนไว้ที่ไหนวะตาสม พูดจาด้วยความอาฆาต เพราะเขาเข้าใจว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพราะแก่น ที่ทำให้ตัวเองถูกตำรวจจับ กระทืบมันก่อนแล้วค่อยถามตาผมคันไม้คันมือมาแล้ว เจ้าคนนั้นพูดแล้วทำเป็นถูมือไปมา ไอ้ดำไอ้แห้ง สั่งสอนมาสักหน่อยก็แล้วแต่ไอ้ถึงตายนะเว้ยเดี๋ยวจะมากความกันไปใหญ่ เดิมทีทั้งไอ้ดำและไอ้แห้งเป็นนักเลงรีดไถชาวบ้านเคยทำร้ายเจ้าทรัพย์มาแล้วหลายราย ไอ้ดำและไอ้แห้ง ตรงเขาวาดมวยไทยใส่แก่นทันที แก่นยิ้มที่มุมปาก ข้าไม่อยากทำร้ายเองสองคน กลับใจซะเถอะ อย่าเป็นข้ามือให้ตาสมเลย ไม่ต้องมาพูดมากเว้ยไอ้แห้งกระโดดถีบทันที แก่นหลบไปทางซ้ายนิดนึงไอ้แห้งก็ถีบอากาศที่ว่างเปล่า แก่นเห็นไอ้แห้งอยู่ในระยะกระชั้นชิดก็กลับหลังตีศอกเข้าที่ทัดดอกไม้ แต่ไม่ได้ใช้แรงมากนัก ถ้าไม่อย่างนั้นไอ้แห้งอาจถึงขั้นต้องเจ็บสาหัสปางตาย ไอ้แห้งโดนเข้าไปเต็มๆถึงกับล้มทั้งยืนเรียกว่าหลับกลางอากาศ ไอ้ดำเห็นเพื่อนสลบประกระชักมีดออกมา ถึงจะพึ่งพาอาวุธเลยเหรอวะ อย่างนี้เตรียมมาปล้นด้วยใช่ไหม แก่นนึกสนุกจึงพูดจาหยอกล้อไอ้ดำ ตาสมเห็นท่าไม่ดีจึงเข้าช่วยไอ้ดำอีกแรงหนึ่ง ขณะที่ไอ้ดำแทงพลาดก็ถูกแก่นถีบเข้าไปเต็มแรงพัก ไอ้ดำถึงก็ลงไปนอนอยู่ที่พื้น ตาสมได้จังหวะล็อกคอแก่นหวังจะไอ้ดำเข้าช่วยแต่ไอ้ดำก่อนหน้านี้ก็โดนหมัดของแก่นไปหลายทีทั้งที่ยังเจอลูกถีบครั้งหลังทำให้จุกไม่อยากลุกขึ้นแล้ว แก่นพยายามหมุนตัวเองเข้าหาตาสมที่ล็อกคออยู่พอหมุนกลับมาได้ก็ยิ้มให้กับตาสม ตาสมนึกกับผวาจะปล่อยมือแต่ก็ช้ากว่าแก่นที่จับคอตาสมแล้วก็ตีเขาไป3 ดอก ตาสมถึงกับทรุดลงกองกับพื้น พอดีรถตำรวจสายตรวจวิ่งมาเจอก็ขอระงับเหตุ เป็นท่านสารวัตรที่เป็นเพื่อนกับตาสมานนั่นเองแก่นจำได้ก็ยกมือไหว้ มันเรื่องอะไรกันละแก่น สารวัตรถามขึ้น พวกตาสมมาดักทำร้ายผมครับ โอ้มีอาวุธด้วยอย่างนี้เอาข้อหาชิงทรัพย์ไปกันแล้วกันนะ สารวัตรพูด เมื่อเห็นมีดปลายแหลมที่ไอ้ดำถืออยู่ ไอ้ดำทิ้งมีดแทบไม่ทันหน้าเหลือ2 นิ้ว ส่วนไอ้แห้งยังไม่ฟื้นเลย ตาสมจุกจนพูดไม่ออกแถมยังมาถูกจับอีกทั้งหมดถูกคุมตัวไปที่โรงพัก แก่น โทรบอกจินตนาและตาสมาน ที่ไปโรงเรียนเถอะไม่ต้องเป็นห่วงเรานะ แก่นบอกกับจินตนา ตาสมาน รีบมาที่โรงพักทันทีที่เขาวางสายไปไงบ้างล่ะแก่น ตาสมานถามด้วยความเป็นห่วง แก่นยังไม่ทันได้ตอบตาสมานก็มองเห็นคนสามคนหัวเราะชอบใจ ทำได้ดีทำได้ดี ตาสมและพวกถูกแจ้งข้อหาชิงทรัพย์ โดยมีแก่นเป็นเจ้าทุกข์งานนี้ไอ้คนโดนหลายปีแน่ไอ้สม ตาสมานพูดใส่หน้าตาสม ความจริงแล้วตาสมเอง ก็ไม่รู้ว่าแก่นเป็นนักมวย ถ้าแกรู้คงต้องขนคนมามากกว่านี้แน่ จากเหตุการณ์นี้คนที่ดีใจที่สุดคงเป็นจินตนา เธอดีใจจนสุดระงับอารมณ์ไม่อยู่ เมื่อแก่นโทรมาบอกว่าตาสมโดนข้อหาจี้ชิงทรัพย์พร้อมกับไอ้ดำและไอ้แห้ง เธอดีใจอะไรนะจิน เพื่อนจินตนาที่นั่งอยู่ใกล้ๆถามเราไม่บอก จินตนาพูดเสียงสดใส อย่างนี้น่ากลัวแฟนของเธอซื้ออะไรที่ถูกใจจินอีกแน่ๆ เพื่อนอีกคนหนึ่งพูดเสริม เมื่อครั้งที่จินมีโทรศัพท์มือถือใหม่ๆ ก็ไปที่ฮือฮาเกรียวกราว เพราะนักเรียนม.ปลายน้อยคนนักที่จะมีโทรศัพท์เป็นของตัวเอง เพราะว่าฐานะเด็กต่างจังหวัดพ่อแม่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากนัก และในที่สุด เมื่อมีคนดีใจก็ย่อมมีคนที่เสียใจเป็นธรรมดา และคนคนนั้นได้หนีไม่พ้นยายแมว เมื่อนางรู้ว่าแก่นเป็นคนแจ้งความจับตาสม นางก็โกรธแก่นทันทีนางไม่เคยมองว่าสามีของนางทำผิดนี่มึงจะจองล้างจองผลาญครูไปถึงไหนไอ้แก่น ยายแมว ร้องไห้คร่ำครวญ งานนี้ตาสมานบอกเพื่อนที่เป็นสารวัตรตาสมไปร่าลานแก่นเพราะตามหาจินตนา ให้ถอนประกันตัวเลย ถึงแม้ว่าตำรวจจะไม่ถอนประกันยายแมวก็ไม่มีปัญญาที่จะหาเงินมาประกันสามีแล้ว ตั้งแต่เกิดเรื่องกับจินตนาจันทราและสามีก็ไม่ได้ส่งเงินให้ยายแมวอีกเลย ทำให้ความเป็นอยู่ของยายแมวลำบากมาก จากที่ไม่เคยมีหนี้สินถึงตอนนี้หนี้สินกลับท่วมท้นหัว ยิ่งข่าวว่าตาสมพาพวกไปจี้ทรัพย์แก่นแพร่กระจายออกไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนต่างก็พากันหนีเมื่อยายแมวเข้าบ้านตนเพราะกลัวยายแมวจะมาขอยืมเงิน มันโง่หรือมันฉลาดที่ไปดักที่ไอ้แก่นมันจะได้สักกี่บาทกัน หลายคนแสดงความคิดเห็นเป็นไปในทางเดียวกันเพราะเขาเชื่อว่าแก่นเป็นคนจนที่หากินไปวันๆจันทราก็รู้ข่าวตาสมดักจี้แก่นแล้วถูกจับได้ จากเพื่อนบ้านที่ทำงานอยู่ด้วยกัน แก่น ช่วยแม่หน่อยนะลูกยายแมวโทรไปขอเงินจันทรา แม่ให้ฉันช่วยแม่เพื่อเอาไปช่วยคนที่ทำร้ายลูกสาวของฉันอย่างนั้นเหรอ จันทราพูดด้วยความโกรธพ่อสมไม่ได้ทำจริงนะลูกทั้งหมดนี้เป็นเพราะไอ้แก่นมันวางแผนยายแมว ยังคงเชื่อว่าตาสมเป็นผู้บริสุทธิ์ฉันไม่เป็นอะไรจะพูดแล้วถ้าแม่คิดแบบนี้ พูดแล้วจันทราก็วางสาย ยายแมวถึงกับพูดไม่ออกเมื่อจันทราพูดตัดบทขึ้นมา แก่นยังคงขึ้นสังเวียนชกมวยตลอด เพราะแก่นเหมือนแม่เหล็กที่คนดูเรียกร้อง หลายครั้งได้ขึ้นชกเป็นคู่เอกของรายการ ส่วนงานวัดนักมวยที่เคยพ่ายแพ้แก่น ต่างก็ขอแก้มือทำให้งานชกมวยของแก่นมีมาไม่ขาด ตาสมานแรกๆไม่ได้คิดว่าจะตั้งค่ายมวย แต่พอแก่น สร้างชื่อเสียงพลอยทำให้นักมวยหลายคนเข้ามาสมัครเป็นลูกศิษย์ หลายเดือนต่อมา ตาสม รับสารภาพในคดีขืนใจจินตนา จึงถูกตัดสินจำคุกไปหลายปี จินตนารู้สึกดีมาก เมื่อรู้คำตัดสินของศาล ทำให้เธอออกไปหาแก่นที่บ้านตาสมานได้อย่างสบายใจ แก่น จินตนาร้องเรียกมาแต่ไกล แก่นเห็นจินตนาเดินเข้ามาก็ยิ้มให้กับเธอ วันนี้จินไม่ไปโรงเรียนเหรอ แก่นถามเมื่อจินตนาเดินมาถึงตัว วันนี้วันเสาร์จ้าใครเขาไปกัน จินตนาพูด ไปนั่งที่ศาลาเถอะจินแล้วนี่ห่อพิ้วอะไรมามากมายเชียวเส้นก๋วยเตี๋ยวและเครื่องเคียงอีกหลายอย่าง จินจะทำราดหน้า รวมมิตรให้แก่นกินน่ะ แล้วของตาล่ะหนูจิน ตาสมานเดินมาข้างหลังสวัสดีค่ะตาของตาก็ต้องมีสิคะ แล้วหนูบอกพ่อแม่หรือยังว่าหนูอยู่ไหน ตาสมานถามจินตนา เมื่อมานั่งกันที่ศาลาเพราะรู้สึกเห็นใจคนเป็นพ่อเป็นแม่ จินโทรคุยกับแม่ทุกวันค่ะแต่ไม่ได้บอกว่าจินอยู่ที่ไหน เรื่องราวมันก็จบสิ้นแล้ว หนูก็บอกพ่อกับแม่เถอะ ตาพูดตรงๆนะว่าสงสารหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ค่ะตา เอาแบบนี้ไหมจิน โทรให้แม่ของจินมาหาตอนนี้เลยสิ จะได้มาชิมฝีมือราดหน้าของจินด้วย แก่นเสนอ จินตนามองหน้าสมานเหมือนจะขออนุญาตเอาสิหนูจิน คิดว่าบ้านนี้เป็นของหนูก็แล้วกันนะ ตาสมานสนับสนุน จินตนาโทรหาแม่จันทาบอกความประสงค์ ถ้าแม่ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะคะว่างลูกแม่ว่างแม่จะไปเดี๋ยวนี้ละจ้า จันทรา พูดด้วยความดีใจนานเกือบปีแล้วที่เธอไม่ได้เจอหน้าลูกสาวของตนเอง ครึ่งชั่วโมงต่อมา จันทาและสามีก็เดินทางมาถึงบ้านตาสมาน สวัสดีค่ะตาสมาน จันทาและสามีทักทาย ไหว้พระเธอจัน กินล่ะคะ อยู่ในครัวนนคงกำลังยุ่งอยู่เชียวละ หนูขออนุญาตไปหาลูกก่อนนะคะ จันทาแทบจะทนไม่ไหวด้วยความคิดถึงลูก ไปเถอะ และพ่อกับแม่ของจินก็เดินตามแก่นไปที่ห้องครัวของตาสมาน เมื่อแม่ลูกเจอกันหลังจากห่างหายกันไปเกือบปี ต่างก็กอดกันร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ แก่น ยืนดูอยู่ห่างๆน้ำตาของแก่นไหลออกมาโดยที่ตัวเองไม่รู้ ในใจลึกๆแก่นเรียกร้องหาแม่อรสาอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่โตมาแก่นไม่ได้เจอแม่อีกเลย เมื่อเห็นจินตนากับแม่กอดกันร้องไห้ด้วยความดีใจที่ได้พบกัน คิดถึงตรงนี้แก่นก็ดีใจปาดน้ำตาและเดินจากไปเงียบๆจินทำอะไรให้แม่ช่วยไหม หนูทำราดหน้ารวมมิตรให้ตาหมานกับแก่นค่ะ พ่อของจินตนาเดินออกไปหาตาสมานที่ศาลาในสวน ปล่อยให้สองคนแม่ลูกช่วยกันทำราดหน้าอยู่ในครัว แก่นรู้ตัวว่าจันทราไม่ค่อยจะชอบหน้าเขาเท่าไหร่ จึงเลี่ยงออกไปนั่งดูอยู่ห่างๆมองเห็นตาสมาน กับพ่อของจินตนานั่งคุยกันแต่ก็ไม่ได้ยินเสียง พ่อของจินตนาคิดว่าตาสมานมีลูกชาย และลูกชายของตาสมานก็เป็นแฟนของจิน ที่คอยอุปการะจินอยู่ ทำให้พ่อของจินตนารู้สึกดี และมองดูสภาพรอบๆบ้านก็พอรู้ว่าตาสมานมีฐานะร่ำรวยคนหนึ่ง แก่นละคะตา จินตนาถามเมื่อยกถ้วยราดหน้าออกมาที่ศาลาแล้วไม่เจอแก่น อ้าวตาก็คิดว่าอยู่กับหนูในครัวซะอีก ช่างเถอะแก่นไม่อยู่เราก็กินกันก่อนก็ได้ จันทาพูดเพราะเธอเองไม่ต้องการให้แก่นมาร่วมวงคลุกคลีกับครอบครัวของเธอ พ่อก็ว่าอย่างนั้นนะลูกแก่นกินที่เหลือก็ได้นี่ พ่อของจินตนาพูดเสริมกับจันทา จินตนาทำหน้าบอกบุญไม่รับเธอกำลังจะพูดอะไรแต่ก็ถูกตาสมานพูดดักขึ้นมาก่อน ไม่เป็นไรหรอกหนูจิน แก่นเป็นคนรู้กาลเทศะ ตาสมานพยักหน้าให้จินตนา จินตนาก็เกรงใจตาสมาน เธอจึงเรียกที่เงียบ พ่อแม่ถามคำเธอก็ตอบคำบรรยากาศเริ่มรู้สึกอึดอัดขึ้นมาทันที ตาสมานโทรศัพท์เรียกแก่นมาที่ศาลา เพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้นเขารู้ว่าแก่นมีความอดทนสูงต่างกับจินตนา ตาสมานจึงโทรให้แก่นมา เมื่อจินตนาเห็นแก่นเดินมาเสื้อผ้าเปียกเหงื่อเต็มไปหมด ไปทำอะไรมาฮะได้เวลากินแล้วนะจินตนาดุแก่น แก่นถึงกับทำหน้าเหวอแต่ก็ยิ้มด้วยความอบอุ่น ส่วนพ่อแม่ของจินตนามองหน้ากัน เขาไม่เข้าใจลูกสาวตัวเองไม่ใช่ลูกสาวของตนมีแฟนเป็นลูกชายของตาสมานหรอกหรือ ทำอย่างนี้ตาสมานจะคิดอย่างไร ไปดังเนื้อทั้งตัวเลยนะแล้วกินราดหน้ากันกำลังร้อนๆน้ำเสียงของจินตนานุ่มนวลขึ้นครับ จันทายกชามราดหน้าของแก่นไปวางไว้ที่ใกล้ๆกับตาสมาน ถ้าไม่ติดลูกสาวของตนเธอจะพูดคำแรงๆใส่แก่น แต่เมื่อเธอเห็นอาการของลูกสาวแล้วเธอจึงเลือกที่จะเงียบมากกว่า จินก็มานั่งลงกินได้แล้วล่ะลูก จันทาเรียก อร่อยไหมแก่น จินตนาถามเมื่อเห็นแก่นกินไปหลายคำแล้ว อร่อยสิแก่นพูดด้วยไม่มองหน้าจินตนา เมื่อราดหน้ารวมมิตรหมดชาม ตาสมานอยากให้พ่อแม่ลูกได้อยู่ด้วยกันเป็นส่วนตัว แก่นไปช่วยตายกปุ๋ยหน่อยสิ ได้ครับ แก่นรู้สึกโล่งใจที่ตาสมานเรียกตนเพราะแก่นเองอยู่ที่นี่ก็ให้รู้สึกอึดอัดใจ พอแก่นและตาสมานพ้นสายตาไปแล้ว จันทาก็เข้ามากอดลูกสาวกลับไปอยู่กับแม่นะลูกไม่ค่ะ แล้วลูกอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร หนูอยู่คนเดียวค่ะแต่ที่ไหนหนูไม่บอกแต่รับรองว่าที่นั่นปลอดภัยสำหรับหนู ลูกช้างตาสมานใช่ไหมที่ให้การอุปการะลูก พ่อของจินตนาพูด พ่อคะตาสมานไม่มีลูกค่ะ พ่อของจินตนาเริ่มเป็นกังวล กลัวว่าลูกสาวจะถูกล่อลวง เมื่อสิ่งที่เขาคิดไว้กลับไม่ใช่อย่างนั้น แล้วลูกบอกแม่ได้ไหมว่าใคร ที่ให้ที่อยู่ที่กินกับลูก จินตนามองหน้าพ่อแม่ เหมือนลังเลว่าจะบอกดีหรือไม่ แต่ยังไม่ทันได้พูดก็ถูกพ่อของเธอพูดขึ้นมาก่อน ลูกจินฟังพ่อนะ พ่อไม่อยากให้ลูกสนิทสนมกับแก่นมากนัก หนูไม่รู้ว่าแก่นเป็นอย่างไร หนังสือก็ไม่ได้เรียนอย่างนี้มันจะมีอนาคตได้ยังไงลูก จินตนา มีสีหน้าเฉยเมย เมื่อเธอได้ยินพ่อของเธอพูดอย่างนั้น พ่อรู้ไหม คนที่หวังดีกับหนูให้หนูได้ทุกอย่างโดยที่ไม่เรียกร้องอะไรจากหนูเลยเป็นใคร จินตนามองหน้าพ่อแม่ด้วยความขมขื่นแก่นครับพ่อ สำหรับหนูแก่นเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเพียงคนเดียว จินตนาถอนหายใจแรงก่อนที่จะพูด ถ้าพ่อจะบังคับหนูพ่อกับแม่ก็เตรียมจัดงานศพของหนูได้เลยค่ะ จินตนาพูดเหม่อลอยไม่นะลูกไม่นะ จันทากอดลูกพร้อมกับร้องไห้ออกมา ขนาดลูกไม่ได้อยู่ด้วยเธอก็ใจแทบขาด ถ้าลูกเป็นอะไรขึ้นมาเธอจะทนได้อย่างไร ตกลงตกลง พ่อจะบังคับหนูเรื่องแก่นละ แล้วเรื่องนี้ละลูกจะทำอย่างไรเกือบปีแล้วที่ลูกไม่ได้ไปโรงเรียน พ่อของจินตนาไม่รู้ว่าเธอยังคงไปเรียนทุกวัน เพราะตัวเขาเองต้องไปทำงานไม่ได้หยุด จึงไม่รู้ว่าลูกสาวของตัวเองได้เรียนหนังสือหรือเปล่า หนูจะไปเรียนทุกวันค่ะ ปีหน้าหนูก็ขึ้นม.5 แล้ว จันทารู้สึกแปลกใจแล้วลูกเอาเงินที่ไหนใช้จ่าย แก่นค่ะแก่นให้หนูแก่น จันทากับพ่อของจินตนาพูดขึ้นมาพร้อมกัน เป็นไปได้อย่างไร แก่นใช้แรงงานรับจ้างวันละไม่กี่ร้อยจะเอาเงินที่ไหน ขนาดพ่อกับแม่มีรายได้เดือนหนึ่งเรารวมกัน30,000 กว่ายังต้องประหยัดกันสุดๆพ่อของจินตนาไม่เชื่อว่าแก่นจะเป็นคนให้เงินลูกสาวของตน จินตนาไม่ได้พูดอะไร แต่หยิบโทรศัพท์ออกมาเปิดแอปธนาคารให้พ่อกับแม่ดูยอดเงินในบัญชี จันทารับโทรศัพท์ของลูกสาวออกมาดู 100,000 พ่อกับแม่พูดด้วยความตกใจออกมาพร้อมๆพ่อของจินตนาก็ขอดูบ้างเขาเห็นยอดเงินในบัญชีของลูกสาวแต่เขากลับไปเชื่อว่าเงินในบัญชีทั้งหมด เป็นแก่นให้เขาคิดว่าทั้งหมดนี้ต้องเป็นของตาสมานให้แน่ๆเขาคิดว่าที่ลูกสาวตนพูดมา เป็นเพราะต้องการปกป้องแก่นเท่านั้น แต่เขาก็ไม่อยากที่จะเคี่ยวเข็นเอาคำตอบกับลูกสาวในตอนนี้ ช่างเถอะจะเป็นเงินของใครก็ตาม พวกก็ต้องระวังตัวเอาไว้บ้าง สมัยนี้ไม่มีใครที่ยอมเสียเงินมากๆโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนหรอก พ่อของจินตนาพูดด้วยเสียงเรียบเฉย แล้วก็ส่งสมุดธนาคารคืนให้กับจินตนา เย็นแล้ว จินตนาก็ต้องกลับไปห้องเช่าเธอจึงลาตาสมานตาหนูกลับก่อนนะคะ จินให้พ่อไปส่งหรือเปล่า พ่อของจินตนาถามไม่ค่ะเดี๋ยวหนูกลับไปเอง ตามใจนะ ไงก็ระวังเนื้อระวังตัวด้วย พ่อกลับก่อนก็แล้วกัน พ่อของจินตนาพูดกับลูกสาวแต่สายตามองไปที่ตาสมาน ตาสมาน รู้สึกว่าพ่อของจินตนามองตนด้วยสายตาแปลกๆ แต่ไม่ได้คิดอะไรมาก คุณเชื่อหรือไม่ว่าเงินนั้นเป็นของแก่นให้ลูกเรา พ่อของจินตนาพูดเมื่อเขาขับมอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านตาสมานแล้ว จันทาทำหน้าสงสัย ก็ลูกพวกเอนี่คะ ไอ้แก่นรับจ้างทำงานวันละ200-300เนี่ยปฏิปัญญาให้เงินลูกเราเป็นแสนหรือ แล้วถ้าไม่ใช่เงินของแก่นแล้ว เงินเป็นของใครให้ลูกล่ะคะ ตอนนี้ ผมยังไม่มีหลักฐาน แต่ผมสงสัยว่าตาสมานแอบเลี้ยงลูกสาวของเราเพื่อ พ่อของจินตนา พูดยังไม่ทันจะจบก็ถูกจันทาพูดขัดขึ้นมาก่อนพ่อเถอะคะคุณไม่ต้องพูดแล้ว พ่อของจินตนาเห็นหน้าของภรรยามีสีหน้าไม่ดีจึงไม่พูด จินตนาไม่ได้กรีบกลับหอพักเธอยังคงอยู่กินข้าวมื้อเย็นที่บ้านของตาสมาน และเธอก็เป็นคนโรงครัวทำอาหารด้วยตัวเอง วันนี้ทำอะไรกินตาสมานถามเมื่อเข้ามาในบ้านแกงป่าปลาช่อนกับไข่เจียวค่ะ จินทำมาด้วยเหรอแก่นแกล้งถามนี่อย่ามาดูถูกเนตรนารีจินตนานะจะบอกให้ ฝีมือเรื่องการทำกับข้าวพอๆกับจ่าเริงอาหารป่าเชียวนะคะ และทั้งสามคนก็หัวเราะ ตากับแก่นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะเดี๋ยวจะได้มากินข้าวพร้อมๆกัน เมื่อจินตนาพูดอย่างนั้น ทั้งสองคนต่างย้ายกันไปอาบน้ำแก่นมีเสื้อผ้าไว้ที่บ้านตาสมานเพราะทำงานในสวนบางครั้งก็สกปรก ต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ตาสมานมาถึงโต๊ะอาหารก่อนกัน วันนี้เป็นยังไงบ้างพ่อแม่ไม่ถามเรื่องที่อยู่ของหนูจินเหรอ ถามค่ะแต่จินไม่ได้บอกจินตนาทำเหมือนรังเลที่จะพูด มีอะไรหรือเปล่า ตาสมาน เห็นอาการเหมือนจินตนาจะลังเลจึงถามขึ้น ตาหนูให้แม่ดูยอดเงินในบัญชีที่แก่นให้หนู แล้วแม่ของหนูจินว่าอย่างไงล่ะ ก็ไม่เห็นว่าอะไรค่ะ ตาสมาน นึกถึงสายตาที่พ่อของจินตนามองตนแปลกๆคงจะเพราะเรื่องนี้แน่ๆแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา มาแก่นรีบมานั่งเลยตาหิวข้าวแล้วนะ จินตนาพูดเมื่อแก่นเดินเข้ามา แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วจินแก่นพูดพร้อมกับเช็ดปาก นี่ค่ะพุงปลาช่อนของโปรดตา จินตนาจำได้ว่าตาสมานชอบกินพุงปลาช่อน นี่ของแก่นจินตนาตักเนื้อปลาให้กับแก่น แก่นตักไข่เจียวใส่ชามจินตนานี่ของจินครับ บรรยากาศบนโต๊ะอาหาร อิ่มเอมไปด้วยความอบอุ่นทั้งสามคนมีความสุขได้ร่วมกินข้าวร่วมกัน เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องกับจินตนาทั้งสามคนไม่มีโอกาสแบบนี้ เมื่อกินอาหารเสร็จเรียบร้อยตาสมานก็ขับรถกระบะไปส่งจินตนาที่หอพักหญิง